สวัสดีครับอาจารย์ Lakkaew ครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณสิทธิชัยและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ครับพอพูดถึงเรื่องบุญหลายคนก็อยากได้หลายคนก็อยากทำหลายคนไม่อยากทำแต่อยากได้ <laughs> มีเยอะนะครับอาจารย์ครับในเรื่องนี้เนี่ยนะครับ
จริงๆแล้วบุญเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะ
ครับ
เป็นเรื่องสำคัญด้วย
ครับ
เพราะทุกคนเนี่ยพยายามที่จะทำบุญกันทั้งนั้นอาจารย์ว่า คนที่พอรู้เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็อยากทำบุญแต่ไม่อยากทำบาป
อืมครับ
ไม่อยากทำบาปเอามาดูก่อนคำว่าบุญเนี่ยในทางพุทธศาสนาบุญเนี่ยแปลว่าเครื่องชำระ สันดาน
อืม
จิตใจให้สะอาด
ครับ
หมายความว่าไงมันก็คือผงซักฟอกจิตใจไง
อืม
เวลาเสื้อผ้าเราเปื้อนเราก็ไปซัก
ครับ
ด้วยผงซักฟอก
อืมฮะ
พอซักแล้วสะอาด ก็เอาไปตาก แล้วก็รีด ดีไหม
อืมดีครับอาจารย์
แต่ทุกวันเนี้ยเราล้างร่างกายเอาวันละ3 เวลาเลยก็ได้เอาเช้ากลางวันเย็น ก่อนนอนน่ะ
อืม
เราล้างร่างกายเพื่ออะไรเพราะมันมีเหงื่อคลายอยู่
ใช่ครับ
เราก็ฟอกสบู่2 รอบ3 รอบฉีดน้ำแล้วฉีดน้ำอีกสระผมอะไรเนี้ย
อืม
นั่นแหละคือชำระกายให้สะอาดวันหนึ่งเราทำปกติมนุษย์2
ครับ
เวลา
ฮะ
แต่เราเนี่ยลืมเรื่องจิตใจที่อยู่ในเนื้อตัวเราในจิตวิญญาณที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดเนี่ยเราไม่เคยชำระล้างมันเลยจริงป่ะ
อืม จริงครับอาจารย์
พอให้ไหว้พระสวดมนต์นี่คือส่วนหนึ่งของการชำระ ก็คือทำบุญ
อืม
พระพุทธเจ้าจึงบอกธรรมชาติใด ย่อมชำระสันดานของสัตว์ทั้งหลายให้สะอาดธรรมชาตินั้นชื่อว่าบุญ
อืม
เพราะฉะนั้นบุญก็ไม่ได้ไกลเกินเอื้อมเลย
ครับ
ศรีชัยเมื่อเข้าใจตรงนี้แล้วมนุษย์ธรรมดาเราทำได้ไหม
ทำได้นะครับอาจารย์
ทำได้ก็เครื่องชำระ สันดานชำระจิตใจเราให้ใสสะอาดทำไมต้องใสสะอาดเมื่อใสสะอาดแล้วเนี่ย จิตมันบริสุทธิ์จิตบริสุทธิ์ก็ทำงานแบบพระพุทธเจ้าไง
อืม
ทำเพื่อให้ไม่ใช่เพื่อเอา
ครับ
ศรีชัยเคยเห็นพระเจ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเรื่องทองไหม
ไม่เคยได้ยินนะครับอาจารย์เรื่องนี้
หรือเกี่ยวกับยศถาบรรดาศักดิ์ไหม
ไม่มีเลยนะครับ
เกี่ยวกับเสื้อผ้าไหม
ไม่มีนะฮะ
เกี่ยวกับเมียลูกเมียเกี่ยวกับผู้หญิงไหม
อืมไม่มีเลยนะครับอาจารย์
ไม่มีเลย
อืม
นั่นคือเป็นต้นแบบของความดีที่เรา ต้องทำต้องอ่านต้องศึกษาว่าพระองค์ใช้เวลา29
อืม
ปีอยู่ในวังอีก 6 ปีที่ออกป่า
ครับ อืม
เป็นเท่าไหร่ 35ที่เหลืออีก45สั่งสอน
ครับ
เวนยสัตว์
อืม ครับ
เป็นชีวิตที่80 พรรษาอาจารย์ว่าน่าเป็นแบบอย่าง สำหรับเราชาวพุทธนะพุทธศาสนิกชน
อืม ครับ
เอาเป็นแบบอย่างว่า เราต้องศึกษาหาความรู้ทำงานแล้วก็แบ่งปันให้กับคนอื่น
อืม
จนชีวิตหาไม่แม้แต่สุดท้ายเลยพระพุทธเจ้าจะดับขันธปรินิพพาน สุภัททปริพาชกเข้ามาพบก็ยังให้ไม่ยอมบางคนก็คิดว่าไปรบกวนท่านใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ท่านบอกเข้ามาเถอะ โปรดนิดเดียวจนได้เป็นพระอรหันต์องค์สุดท้ายเลย
อืม โอ้ครับ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องบุญจริงๆก็คือบุญญกริยาวัตถุจะมีอยู่3เรื่อง
อืม
ทานศีลภาวนาเท่านั้นเองนอกนั้นเกจิทั้งหลายก็มาขยายเป็น10บุญญกริยาวัตถุ10ประการไง
ครับ
แต่จริงก็คือ3ในตำรับตำราหรืออะไรต่างๆเนี่ย คือทานก็คือการให้ทานเนี่ย
อืม ครับ
ตัวศรีชัยมีเงินจะแบ่งปันให้มูลนิธิอะไรมูลนิธิหนึ่งก็เรียกว่าทานแล้ว
อืม
เช้าใส่บาตรก็ทานแล้ว
ครับ
เอาเงินไปให้พ่อแม่ให้คนยากคนจนนี่ก็ทานแล้วใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราไม่มีเงินเราให้อะไรเราก็ให้ธรรมทาน
อืม
อย่างที่อาจารย์ให้ธรรมทานทำหนังสือแจกมั่งไปบรรยายธรรม ถวายความรู้พระสงฆ์องค์เจ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าธรรมทาน
ครับ
หรือให้ความรู้เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยของหมอเนี่ยก็เป็นธรรมทาน
อืม
ให้ความรู้กับเยาวชนเรื่องประวัติศาสตร์ชาติก็เป็นธรรมทานเห็นอย่างเนี้ยทาน
ครับ
ต่อไปศีลเนี่ยทานเนี่ยเราทำเองได้หรือให้คนอื่นไปทำก็ได้แต่ศีลเนี่ยต้องทำตัวเอง
อืม
พอมีศีลแล้วเป็นไงหรือใช้ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ผิดลูกเมียเขาไม่พูดปดมดเท็จไม่ดื่มสุราเนี่ยศีลมันอยู่ที่ตัวเราอะ
อืม ครับ
ถ้าศีลใครดีขึ้นรั้วบ้านก็แน่นหน่อย
อืม
ศีลไม่ดีรั้วก็ผุๆหน่อย
ครับ
รั้วผุๆไอ้พวกสัตว์เลื้อยคลานก็เข้าได้
อืมใช่ครับ
และสัตว์เลื้อยคลานที่เข้ามาก็คือพวกกิเลสตัณหาจริงป่ะ
ใช่ครับอาจารย์
ศรีชัยถ้าเกิดเป็นตำแหน่งสูงๆเนี่ยถ้าแวบเดียวไปนะอันนั้น โอ้สัตว์เลื้อยคลานตัวใหญ่เข้าเลย
<chuckles> ครับ
อันตรายนะพวกนี้ไม่ใช่ของอาจารย์จะพูดเล่นๆแต่มันเป็นเรื่องจริง
ใช่ครับ อืมๆครับ
ถ้าทำไปมันหมายถึงว่าเรานรกอเวจีนรกโอ้โหยิ่งเงินหลวงเนี่ยนะ
ครับ
มันอันตรายไง
อืม
เนี่ยศีลเนี่ยสำคัญไหมล่ะ
สำคัญนะครับอาจารย์
เรารักษาศีลเราก็ได้บุญไง
ครับ
ไม่ต้องไปรักษาที่วัดหรอกไม่งั้นเดี๋ยววัดคนล้นเลย
อืม อืม
รักษากันที่ทำงานนี่แหละที่บ้านเรานี่แหละ
ครับ
นะทานศีลอ้าวสุดท้ายภาวนาก็ไหว้พระสวดมนต์ตอนเช้าๆตื่นแต่เช้าหน่อย ตี 4 ตี
อืม
5เทพยังลงมาแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์แล้วนั่งสมาธิ
ครับ
ถ้าถึงขั้นวิปัสสนาได้มันก็ดี นะได้รู้ทำให้ทะลุปูโป่งพิจารณาธรรมนี่ก็สูงขึ้นไป
อืม ครับ
เห็นไหมทานศีลภาวนา3ตัวนี้แหละที่เขาเรียกว่าบุญ
ครับ
แต่คนก็เข้าใจว่าโอ้โหต้องไปปิดทองนู่นไปนั่นมันมากไป
อืม
ตัวจริงก็คือทานศีลภาวนาเนี่ยทำตรงไหนก็ได้ที่อาจารย์พูดนี่มันต้องไปทำที่ไหนอ่ะศรีชัย
ทำที่บ้านก็ยังได้เลยนะครับอาจารย์
ถ้าศรีชัยเป็นข้าราชการก็ทำที่ทำงาน
อืมครับ
เอาไม่เชื่อที่ทำงานเราไม่มีศีลดิ
<chuckles> ครับ
เช้าขึ้นมาก็ปากปกป้องและนินทาคนนู้นคนนี้
<chuckles>
พอตกบ่ายหน่อยก็เอาเหล้ามากินที่ทำงานเป็นไงผิดศีลหมดเลย
ใช่ครับ
พอเสร็จแล้วเอาของกลับบ้านไปอีกลักทรัพย์เอาครบเลย
อื
อ้าวก็ที่ทำงานนั่นแหละที่ปฏิบัติธรรมที่ดีที่สุดไม่ต้องเหาะไปที่ไหนหรอก
ครับ
อาจารย์เห็นว่าคนไปนู่นมานี่แต่จิตมันยังไม่นิ่งไงจิตยังนั่นอยู่
อืม
ตรงไหนก็ได้ไง
ครับ
เอาสมัยก่อนสมัยพุทธเจ้าเป็นไงอยู่ตรงไหนก็ได้พระเจ้าท่านก็ไปโปรดโปรดโปรดพอได้แล้วต่างคนก็ต่างไปปฏิบัติตัวเอง
อืม ครับ
บางคนชอบอยู่ป่าใช่ไหมบางคนก็อยู่วัดบางคนก็อยู่แต่ชาวบ้านบางคนก็สอนตรงนู้นสอนนี่ก็แล้วแต่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ละคนมันถนัดไม่เหมือนกันแต่ละองค์ถนัดไม่เหมือนกันแล้วก็ไม่ได้ห้าม
อืม ครับ
เขาไม่ใช่อยู่กับพระองค์ท่านหมดเลยก็ล้นวัดเชตวันเลยสิ
<chuckles> ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเรื่องของบุญนะ ต่อมา พระพุทธเจ้าบอกว่าไง บุคคลทำบุญแล้วย่อมได้รับความสุข และย่อมไม่เดือดร้อนในภายหลัง ใช่ไหม
อืม
ในธรรมบทของพระเจ้าเนี่ยจะไว้สั้นๆเนี่ย แต่เราต้องคิดนะ
ครับ
เพราะคำพูดของพระ สงฆ์องค์เจ้าดีนักปราชญ์ก็ดีพระพุทธเจ้าก็ดีเนี่ยต้องคิดยาวๆไม่ใช่ว่าท่านพูด เป็นสั้นๆแล้วก็จบกันนอกจากสมัยนู้นเนี่ยสมัยโบราณสมัยพุทธกาลเนี่ย
อืม ครับ
คนที่ฟังเนี่ยเขา เป็นโสดาบันแล้วไงบางคน
อืม
ก็เป็นสกิทาคามีบางคนก็เป็นอนาคามีแล้วพอฟังปุ้งเหมือนยะสากุลบุตรเห็นไหม
ครับ
ฟังพระเจ้าเทศครั้งแรกเนี่ยด้วยอนุปุปปิกถาเนี่ย ตบด้วยอริยสัจสี่ท่านได้โสดาบันเลย
อืม
พอพ่อมาตามเนี่ย นะพระเจ้าก็เทศโปรดพ่ออีกรอบหนึ่งท่านก็ได้เป็นพระอรหันต์เลยเนี่ยสองครั้งเอง
ครับ โอ้ครับ
อันนั้นคือพื้นนาเขาดี
ครับ
ไอ้พวกเราเนี่ยนาแล้ง
<chuckles>
เขาปลูกยังไม่เคยขึ้น แต่ก็อย่าท้อ
ครับ
เพราะอะไรมันก็ต้องขุดไป
อืม
เพื่อรอฟ้าฝนลงมาแล้วก็เมล็ดพันธุ์เราก็จะได้ขึ้น
ครับ
ขออย่างเดียวอย่าไปท้อแท้ ว่าจะได้แค่ไหนไปแค่ไหนเราอย่าไปหวังอะไรมากเราหวังว่าวันนี้เราไม่หยุดเราค่อยๆทำไปทำทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนาถ้าเราทำไปเรื่อยๆสั่งสมไปเรื่อยๆพวกนี้คือบุญ
อืม
แล้วสุดท้ายตอนตายเนี่ยไม่ต้องห่วง
ครับ
ไม่ต้องกลัวจะไปภพภูมิไม่ดีหรอกพี่ชาย เหมือนทุกวันนี้คนจะไปซื้อบุญไปสวรรค์ใช่ไหม
ครับ
ไปทำบุญกันร้อยล้านพันล้านแต่เงินที่ได้มาเนี่ยไม่บริสุทธิ์
<chuckles> อืม
ยานที่ไปมันก็รั่วสิ
อืมใช่ครับ
ถ้าเป็นเรือก็เรือไททานิกเรือก็ล่มไง
<chuckles>
ถ้าเป็นรถก็ผุพังอะสิ
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่จะทำบุญเนี่ยวัตถุที่จะทำเนี่ยมันต้องบริสุทธิ์ จิตใจต้องบริสุทธิ์
อืม
การก่อนให้ระหว่างให้หลังให้ก็ต้องบริสุทธิ์
อืม
ไม่งั้นแล้วมันก็จะไม่ได้เกิดมรรคผลอะไรมากมายใช่ไหม
ครับใช่ครับ
บุญที่ทำแล้วย่อมได้รับความสุขเอ้าศรีชัยเวลาเราทำทานรักษาศีลเนี่ยเรามีความสุขเราเองหรือคนอื่นเขาสุข
เราสุขของเราก่อนเลยทีเดียวนะครับอาจารย์ครับ
ใช่ใช่ใช่ไหม
อืม ครับ
เหมือนศรีชัยทำความดีปีแล้วได้รับรางวัลเนี่ยโอ้โหเจ้านายมาชื่นชมยินดีประกาศศักดาว่าเนี่ยเขาเป็นคนเรามีความสุขตั้งแต่ทำพอเขามาประกาศเองมันก็ยิ่งปีติยิ่งปลื้มไปใหญ่ใช่ไหม
อืมใช่ครับ
แล้วสิ่งที่เราทำแล้วพอมีความสุขแล้วพระพุทธเจ้ายังบอกว่าย่อมไม่เดือดร้อนในภายหลัง
อืม
เห็นหรือยัง
ครับ
บางคน ไปทำอะไรแล้วไปเอาเงินมาได้เงินมาเอาไปปล้นทองเข้ามาปล้นเซเว่นมาปล้นอะไรเนี่ยได้เงินมาจริงเหมือนกันเรารับราชการได้เงินมาจริง
อืม
แต่เงินนั้นถ้าเราทำดีมันเงินมันไม่ร้อน แต่คนที่ทำไม่ดีขายยาบ้าหรืออะไรเงินร้อนไหม
ครับ ร้อนนะครับอาจารย์
แล้วตอนหลังมันระอุขึ้นมาเป็นไง
ก็แย่เลยนะครับติดคุกเลยนะครับ
ถึงแม้ตำรวจเขาจับไม่ได้แต่คนที่ทำเนี่ยจิตมันร้อนอยู่แล้ว
อืม
ตรงนี้แหละที่เขาเรียกว่านรกสวรรค์มันอยู่ที่จิตตรงนี้ไง
ครับ
พอเราร้อนเหมือนศรีชัย ทำผิดแล้วเจ๊ยังไม่ได้บอกเจ้านายเจ้านายก็ไม่รู้
อืม
เราก็เป็นไงอึดอัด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 นะ
อา ใช่ครับ
ถ้าได้ระบายออกไปแล้วเป็นไงสบายไหม
สบายนะครับก็เคลียร์จบเลยนะครับ
นั่นแหละโล่งไปเลยใช่ไหมเคยได้ยินไหมโอ้โหโล่งไปเลยเจ้านายให้อภัยเจ้านายเขาไม่เคยคิดกับเราเนี่ยเราคิดไปเองนี่หว่าอะไรเงี้ยใช่ไหม
<chuckles> เออใช่ครับ
เนี่ยบุญทำแล้วได้รับความสุขจำไว้นะ
ครับ
พระเจ้าจึงบอกว่าบุญนำมาซึ่งความสุข
อืม
ใช่ไหม
ครับ
พระองค์ท่านบอกว่าผู้ที่ทำบุญไว้ย่อมเพลิดเพลินในโลกนี้ ย่อมเพลิดเพลินในโลกหน้า ย่อมเพลิดเพลินในโลกทั้งสอง
อืม
นี่คัดมาจาก ธรรมบทนะ
ครับ
ผู้ที่ทำบุญไว้ย่อมเพลิดเพลินในโลกนี้เห็นไหมท่านบอกว่าในโลกนี้ก็ยังเพลิดเพลินนะ
อืม ครับ
ย่อมเพลิดเพลินในโลกหน้า
อืม
แสดงว่าโลกหน้ามีจริงใช่ไหมล่ะพระเจ้าบอกงั้นนี่
มีจริงนะครับใช่ครับ
ย่อมเพลิดเพลินก็คือศรีชัยทำเต็มที่แล้วเนี่ยตาย แน่นอนต้องตาย
อืม ครับ
วันใดวันหนึ่งพอตายพวก โผล่เลยเกิดเลยโลกหน้าอาจจะเป็นเทวดาก็ได้อาจจะกลับมาเป็นมนุษย์ก็ได้เกิดชั้นพรหมก็ได้นี่พระเจ้าบอกว่าเพลิดเพลินเพลิดเพลินก็คือความสุขอะในโลกหน้า
อืม อืม
หรืออาจจะเกิดมาเป็นมนุษย์หน้าตาครบอาการ32มีสติปัญญาเรียนอะไรก็รู้เรื่อง นี่เขาเรียกว่าเพลิดเพลินในโลกหน้า
อืม
หรือเป็นเทวดาเทวดาชั้นดีอะไรเป็นชั้นพรหมก็แล้วแต่
ครับ
สุดท้ายเลยพระพุทธเจ้ายังบอกว่าย่อมเพลิดเพลินในโลกทั้งสอง
อืม
คนทั่วไปก็รู้ว่าบุญดีนะ
ครับ
คนมีบุญเนี่ยสังเกตไหมหน้าตาออร่ามันออก
จะผ่องใสนะครับอาจารย์
ผ่องใสยิ้มแย้มแจ่มใสไม่เคลือบ ไว้ด้วยแฝงไว้ด้วยนัยยะอะไรทั้งสิ้น
อืมครับ
เพราะฉะนั้นทำบุญไว้ ทานศีลภาวนาก็เพลิดเพลินในโลกนี้และเพลิดเพลินในโลกหน้า
ครับ
ถามว่าที่เรามาเกิดเนี่ย ศรีชัยได้มาเกิดอาจารย์หลักแก้วหรือท่านผู้ฟังได้มาเกิด เกิดเพื่ออะไร
อืม
หลายคนบอกโอ้เกิดเพื่อพิชิต ยอดเขาเอเวอเรสต์เพื่อพิชิตเอานายพลเพื่อพิชิตเอาอธิการบดีเพื่อพิชิตเป็นนายกเป็นรัฐมนตรีเป็น top 10 ของประเทศไทยมีเงินมากที่สุดในโลกอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าคิดอย่างเงี้ยพระพุทธเจ้าท่านก็คงไม่ต้องออกบวชหรอก
อืมใช่ครับ
ท่านมีปัญญา เป็นลูกกษัตริย์พร้อมที่จะเป็นกษัตริย์เป็น emperor ที่ยิ่งใหญ่ท่านก็ไม่เอาไงอันนี้หมอดูไว้ดูแล้วว่าจะเป็นกษัตริย์ก็เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่
อืม
ถ้าเป็นนักบวชก็คือได้เป็นถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็เลือกทางธรรมไง
ครับ
แต่พวกเราเนี่ย
อืม
ตอนแรกก็อยากทำดีใช่ไหม
ครับ
แต่พอได้เงินมาได้ยศมาเนี่ยมันก็เปลี่ยนทางไป มันเพลินไง
อืม ครับ
อ้าวเหมือนคนที่มาจากบ้านนอก มาถึงก็อยากเข้ากรุงเทพทำอะไรกูเอาทุกอย่างเป็นจับตังเอาเป็นนักร้องนักมวยนักอะไรเอาหมดเลย ขอให้ได้มีงานทำได้มีที่ซุกหัวนอนจริงป่ะตอนแรกคนจะคิดอย่างนี้
อืมๆใช่ครับเริ่มต้นจากอย่างงี้นะครับ
แต่ศรีชัยสังเกตไหมคนแล้วพอดังขึ้นมาไม่ว่าวงการไหน
ครับ
ก็มักจะลืมเรื่องที่ตัวเองตั้งจิตตั้งใจเข้ามาหมด
อืมครับ
พอได้เงินมาเป็นไง ก็เสพกันเข้าไป
ใช้นะครับ ครับ
กินทิ้งกินขว้างอาจารย์ดูคลิปมาเร็วๆเนี่ย เขาเอาระดับโลกนะมันไม่มีเมืองไทยแต่มันสื่อมาถึงเมืองไทยถ้าตั้งสติให้ดี
อืม ครับ
รู้จักไมค์ไทสันไหม
อานักมวยนะครับอาจารย์
รู้จักไมเคิลแจ็คสันไหม
อันนี้นักร้องดังเลยนะครับ
รู้จักดาราทางนั้นน่ะพวกนี้มีคฤหาสน์5 หลัง 10 หลังใหญ่ๆมีเครื่องบินส่วนตัวมีสุดท้ายหมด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 ทุกอย่าง
อืม อืม ครับ
เพราะอะไรเพราะใช้เงินใช้ทองไปอย่างเบี้ย ไอ้นี่ตัวเองก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมาเก่าไง
อืม ครับ
แทนที่มีอย่างนั้นจะเอาเงินไปสร้างบุญสร้างกุศลสร้างอะไรอย่างนักบอลอาจารย์จำไม่ได้ที่ซาร่าใช่ไหม
ครับ
นักบอลเนี่ยที่เขาได้เงินมาเขาไปช่วยเด็กยากจนไปช่วยสมาคมอะไรต่ออะไรต่างๆใช่ไหม
อืม
อยู่ทีมลิเวอร์พูลหรือไงอาจารย์จำไม่ได้ฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นไหมว่าโลกนี้เขาให้เรามาสร้างบุญ สรุปเลยสร้างบุญ มันจะได้ต่อเขาเรียกต่อทะเบียนตัวเองให้มันไปสู่ภพภูมิ เหมือนกับศรีชัยไปต่างประเทศต่อวีซ่าไม่ได้จบเลยนะ
อืม <chuckles> ใช่ครับ
กลับไม่ได้เลยนะ
กลับไม่ได้ไปก็ไม่ถึงครับ
พอไม่ได้ปุ๊บกลับไปอย่างอื่นเลยเป็นทาสเป็นอะไรต้องหนีกันหัวซุกหัวซุนไป
ครับ
บุญนี่แหละเป็นวีซ่าชั้นหนึ่งที่ไปได้ ทุกภพภูมิ
อืม
เชื่อไหมล่ะ
ใช่ครับอาจารย์
ไม่งั้นมันจะมี วรรณกรรมเกี่ยวกับศาสนาพุทธเรื่องมิลินทปัญหา เรื่องพระมาลัยอะไรเยอะแยะลองไปอ่านดูอาจารย์ก็อ่านมาหมดแล้วล่ะก็มีความรู้สึกว่าเขาพยายามสื่อให้เรารู้ว่าทำบุญทำกุศลแล้วเนี่ยสู่ต่อไปมันก็จะดีเอาง่ายๆเราไม่ต้องรอตายแล้วหรอกพี่ชาย
อืม อืม
เอาชาตินี้ก็มีความสุขแล้วจริงป่ะ
ครับ
และที่สำคัญก็ไม่ต้องกลัวใครมาตรวจสอบด้วยต่อไป
ครับ
พระพุทธองค์บอกว่าขุมทรัพย์ก็คือบุญ
อืม
แต่เราขุมทรัพย์คือเงินจริงป่ะ
<chuckles> ครับใช่ครับ
คือเพชรนิลจินดาอะไรเนี่ยแต่พระพุทธเจ้าบอกขุมทรัพย์คือบุญ
ครับ
เป็นขุมทรัพย์ที่ผู้ใดเป็นหญิงก็ตามชายก็ตามฝังไว้ดีแล้วด้วยทาน ศีลความสำรวมและความฝึกตน ในเจดีย์ก็ดีในสงฆ์ก็ดีในบุคคลก็ดีในแขกก็ดีในมารดาก็ดีในบิดาก็ดีในพี่ชายพี่สาวขุมทรัพย์นั้นชื่อว่าอันผู้นั้นฝังไว้ดีแล้วใครๆไม่อาจจะมาผจญได้เป็นของติดตามตนไปเป็นไง
อืม ครับ
บุญเนี่ยเป็นขุมทรัพย์ที่
อยู่ติดกับตัวเรานะครับ
เป็นไง มันตามเราไปไง
ใช่ครับ
และผู้เจ้าบอกว่า ชายก็ดีหญิงก็ดีที่ฝังไว้แล้วเนี่ยถึงเราจะฝังไว้แล้วด้วยทานศีลภาวนานั่นแหละ
ครับ
การสำรวมและการฝึกตนเนี่ย แล้วพระพุทธเจ้าบอกฝังไว้ในเจดีย์ก็ดีในสงฆ์ก็ดีก็คือเราถวายสังฆทานเราใส่บาตรพระไง
อืม
ทำบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหารอะไรก็ได้
ครับ
หรือในบุคคลในแขกที่มาเยี่ยมในบิดามารดาเนี่ยพวกนี้มันจะอยู่กับตัวเราไปตลอด มันไม่สูญสลาย
อืม ครับ
แต่ถ้าสุวิชัยเอาขุมทรัพย์ไปฝังดินหายได้
ใช่ครับ
ไปเล่นแชร์โดนแชร์โกงได้
อืม
ไปฝากธนาคารบัญชีอาจจะโดนเป็นศูนย์เหมือนเร็วๆนี้ได้
<chuckles> ครับ
หรือแม้กระทั่งเรา ไปทำอะไรไว้ไปซื้อที่ดินซื้ออะไรต่ออะไรเนี่ยพุทธเจ้าบอกอันนั้นไม่ถาวร
อืม
แต่ขุมทรัพย์คือบุญที่ทำแล้วเนี่ย ก็มันอยู่กับตัวไงศรีชัยไปไหนก็ใครจะมาขโมยบุญศรีชัยล่ะ
ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้แต่ศรีชัยพกเงินไว้1,000ในกระเป๋านอนหลับที่ป้ายรถเมล์ไม่แน่นะ
<chuckles> <chuckles> เสร็จเลยนะครับ <chuckles>
เห็นไหม
ครับ
แต่ถ้าบุญที่มันอยู่ตัวเนี่ยอยู่กับตัวเราเนี่ยทำไว้เถอะอาจารย์ที่บอกว่าทำไปเถอะ
อืม
นิดๆหน่อยๆก็ทำไว้แต่ละวันเนี่ยอย่าให้คลาดเรื่องบุญ ไหว้พระสวดมนต์บ้าง หรือมีโอกาสที่จะแบ่งปันทรัพย์บางส่วนที่แบ่งแล้วเราไม่เดือดร้อนก็ทำไป
อืม อืม
อย่าไปขี้เหนียว
ครับ
นะอย่าไปขี้เหนียว
อืม
อ้าวอีกวรรคหนึ่งที่พระเจ้าโปรดประทานไว้ให้
ครับ
สหายเป็นมิตรของคนผู้มีธุระเกิดขึ้นเนืองๆบุญที่ตนทำเองเป็นมิตรติดตามไปถึงภพหน้า มึงก็ตอกย้ำอ่ะนะ
ครับ
นี่ใช่
ครับ
เหมือนตอกย้ำไหม
ใช่ครับอาจารย์
เพราะพระองค์ท่านจะพูดบ่อย พูดแต่พูดต่างกลุ่มต่างกรรมต่างวาระไง เป็นอาจารย์อ่านแล้วก็รวมว่าเอาเรื่องบุญนะ
ครับ
อันนี้เรื่องอะไรทานนะอันนี้เรื่องบาปนะอันนี้เรื่องกรรมนะ อันนี้เรื่องความเพียรเนี่ยก็
อืม
เก็บไว้เป็นชุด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 เนี่ย
ครับ
บางทีก็ทำหนังสือแจกจ่ายไปแบ่งให้คนอ่าน คนอ่านแล้วได้บ้างไม่ได้บ้างก็เป็นอะไรเป็นเรื่องของเขาอะ เราไม่สามารถไปดูว่าโอ้ยคนนี้บัวประเภทที่หนึ่งไว้ให้ไปเยอะๆหน่อยอะไรไม่ได้
อืม <chuckles> ครับ
นะ
ใช่ครับ
พระพุทธเจ้าบอกสหายเป็นมิตรของคน ศรีชัยมีเพื่อนไหม
มีครับอาจารย์
ผู้ที่มีธุระเกิดขึ้นอย่างเนี้ยเดี๋ยวก็ต้อง ในที่ทำงานก็ต้องมีเพื่อนอย่างนั้นแหละใช่ไหม
อืมใช่ครับ
นั่นก็คือสหายเป็นมิตรของคนเวลามีธุระต้องไปยืมเงินต้องไปติดต่อประสานงานหรือแม้กระทั่งศรีชัยกับอาจารย์ Lakkaw เนี่ยก็เหมือนกับเป็นมิตรกัน
อืมครับ
แต่ผู้เจ้าบอกบุญที่ตนเองทำแล้วเนี่ยเป็นมิตรติดตามไปถึงภพหน้าเห็นไหมเพื่อนๆมันไม่ได้ตามเราไปอ่ะ
อืม ครับ
เวลาเราขึ้นตะแลงแกงมันก็ไม่ได้ไปกับเราอ่ะ
<chuckles> ครับ
ที่ทำงานก็ไม่ได้ไปกับเราก็แห่กันไปนิดเดียวดอกไม้จันทร์ดอกหนึ่งแล้วศรีชัยก็ไปที่ชอบที่ชอบนะอะไรเงี้ย
<chuckles> ครับ
หลังจากนั้นชื่อก็หายไปจากสารบบ
อืม
แต่บุญที่ศรีชัยทำไว้เนี่ยมันตามเราไป
ครับ
ทำไมคนไม่เข้าใจตรงนี้นะในเมื่อบุญมันติดตามเราไปตลอด แล้วทำไมเราจึงไม่ทำบุญอ่ะ
อืม
ศรีชัยฟังแล้วอย่าเป็นไง
โอ้โฮเนี่ย
เราก็ทำบุญซะอย่าไปทำบาป
ใช่ครับ
เพราะบุญเนี่ยมันมาซึ่งความสุข และที่ผู้เจ้าตอกย้ำเน้นย้ำแล้วเนี่ยพูดย้ำแล้วย้ำอีกเนี่ยว่า
อืม
มันติดตามเราไปถึงภพหน้า
ครับ
จริงๆท่านก็พูดบาปด้วยนะบาปก็ตามนะ
อืมใช่ครับ
และไอ้พวกนี้จะไปปรากฏตอนไหนรู้ไหม
ครับ
ตอนที่ศรีชัยกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก
อืม <chuckles> ครับ
บางคนมันเกิดมาแล้วไม่เท่ากันไง บางคนเกิดมาแล้วอาการไม่ครบมีไหม
อืม มีนะครับอาจารย์
แล้วบางคนเกิดมาปั๊มปั๊มเป๋อมีไหมหรือบางคนเกิดมา คือที่เราทำทุกวันเนี่ยเขาเรียกวาสนาวาสนาแปลว่าเราทำซ้ำ
ครับ
ๆทำบ่อยๆที่ใช้ทำบ่อยๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บชาติหน้าไอ้เป็นโคศกอีกนะหรือพระที่ท่านบวชบ่อยๆพอมรณภาพไปเกิดมาก็อยากเป็นพระเลย
ครับ อืมครับ
หรือบางคนเนี่ยเด็กเกิดมามีความรู้เยอะแยะเลยก็คืออดีตเป็นด็อกเตอร์แล้วตายอะไรทำนองนั้นน่ะ
<chuckles> ครับ
คล้ายๆว่าการทำซ้อมบ่อยๆเนี่ยเขาเรียกวาสนา
ครับ
ทำบ่อยๆเพราะฉะนั้นทำไมเราไม่ให้วาสนาเราทำดีๆบ่อยๆมันจะเป็นวาสนาดี
อืม
ไม่ใช่ว่าเกิดมาโอ้โห ลูดแหวนได้ฉกกระเป๋าได้อะไรต่ออะไรเนี่ยอันนี้ก็วาสนานะ
อืมครับ
มันความคุ้นชินไงทำบ่อยๆใช่ไหมศรีชัย
ครับ
ทีนี้อีกบทหนึ่งที่พระเจ้าบอกว่า ชีวิตถูกชรานำเข้าไปใกล้ความตายมีอายุสั้น
อืม
ผู้ที่ถูกชรานำเข้าไปแล้วย่อมไม่มีที่ต้านทานเมื่อบุคคลเล็งเห็นภัยในความตายนี้ควรทำบุญทั้งหลายอันนำความสุขมาให้ความสำรวมกายวาจาใจในโลกนี้ย่อมเป็นไปเพื่อความสุข แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้ว ผู้ซึ่งสร้างสั่งสมบุญไว้แต่เมื่อยังมีชีวิตอยู่
อืม
อันนี้พูดถึงไปยาวเลยนะ
ครับ
ชีวิตนี้ถ้าเราไม่ทำบุญเนี่ย เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเวลามันจะลุกไล่เราขึ้นไปเหมือนเราพื้นที่บนโลกนี้มันจะน้อยลงแล้ว
ครับ อืมครับ
มันจะน้อยลงเนาะเหมือนเวลาเล่นบอลเนี่ยใช่ไหม
ครับ
โอ้ยแพ้เขา 1-0 เนี่ย ตอนแรกก็เดินเล่นใช่ไหม
ครับ
พอเหลือ5 นาทีสุดท้ายเป็นไงวิ่งกันตับแลบไหม
วิ่งใส่กันยับเลยนะครับอาจารย์
ก็เหมือนกันนั่นแหละศรีชัยจะรอให้แก่ง่อมแล้วค่อยทำเพราะบางคนรอให้แก่มันไม่แก่มันตายก่อน
อืม อืมครับ
แล้วพอตอนนั้นปุ๊บเอาอย่างเดี๋ยวนี้บนถนนใช่ไหมไม่ว่าบิ๊กไบค์หรือรถขับซิ่งอ่ะ
ครับ
ตายนี่ไม่มีคนแก่ตายนะ
อืมครับ
หนุ่มๆสาวๆนั้นเลยนะ
ครับ
แล้วพวกนี้จะไปแก้ตัวท่านโยมได้ไงหนูยังไม่ได้ทันแก่ยังไม่ได้ทำบุญบุญนี่ไม่เกี่ยวกับแก่กับอายุน้อยนะ
อืม
ทำได้ตลอดบุญเหมือนลมหายใจเข้าออกนะ
ครับ
ทำได้ตลอดเวลานะเสียใจ
ใช่ครับ
เพราะนั้นเนี่ยชีวิตถูกชรานำไปแล้วใกล้ความตายก็ไป ไม่มีอะไรต้านทานเวลาจะตายไม่มีอะไรต้านได้นะศรีชัย
อืม ครับใช่ครับ
แล้วพระเจ้าบอกเมื่อเล็งเห็นภัยนี้ ควรทำบุญ
อืม
แล้วความสุขก็จะมาสู่เรานะอ้าว
ครับ
วันนี้เอาเรื่องบุญมาฝากกันต้นปี
อืม <chuckles>
จะได้รับบุญไปเป็นเสบียงในการเดินทางต่อไปอีก